ครับพี่น้อง มื้อนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วครับพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีส่ง บ่รู้ว่าส่งอิหยังมาให้เด็กๆมั้งครับเนี่ยเพราะว่า พัสดุโทรมาเนาะว่ามีพัสดุสิมาส่งว่าซั่นว่า ผมก็เลยว่า มีค่าใช้จ่ายบ่ซั้นดอก เพิ่นก็เลยว่าบ่มีนะครับ เพราะว่าเจ้าของก็ตกใจอยู่ว่าบ่ได้ซื้อบ่ได้สั่งอิหยังจากกัน ทางออนไลน์นะครับก็ พอมาส่งแล้วก็จำชื่อได้นะครับผมนี่ คุณทิพวรรณนะครับผมจากสมุทรปราการมั้งครับผมเพิ่นเคยส่งมาให้ผมจำชื่อเพิ่นได้นะครับ น่าสิแม่นส่งขนมมาให้เด็กๆมั้งครับพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันครับผมก็สิ แกะให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมกันนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เพิ่นส่งมาให้ แต่แม่นใจดีใจงามครับ ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญกันละกันครับผม ความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีขอให้ดีดีล้วนเทิงม่วนสวนและหัวปานเฮือนและซ่านเล่าเขาเสาฟันดินอย่าได้กิ่วขวานได้ทิวมีค่าอย่ามีปีบ้านที่เด้อ ให้ความสุขความเจริญกันละกันครับ เบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้น่าสิเป็นเทื่อที่สามครับอันนี้เป็นเทื่อที่สามนะครับผม เพิ่นเอ็นดูเด็กๆกับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นี่โอ้ยมีขนม รอบนี้มีขนมคนด้วยครับนี่ครับโอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่เมตตาเด็กๆแล้วก็ขอบคุณที่ส่งขนมมาให้ ผมด้วยนะครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะครับรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปครอบครัวมีแต่ความสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับนี่ มีเนื้ออบแห้ง สันในไก่อบแห้งนะครับผมเนี่ย ส่งมาให้น้องหมานะครับโอ้กินได้ หลายตัวกินร่วมกันกับคุณละเป็นอาทิตย์คุณละครับนี่แบ่งให้ ผมก็เอาให้ทีละหน่อยได้ครับพี่น้อง ค่อยเอาให้เพราะว่าย่านมันเบิดบ่แม่นหยังดอกแบ่งให้ทีละหน่อยทีละหน่อย แบ่งกันกินมันหลายตัวหลาย ผู้นี้แน่ผู้นี้แน่ผู้นี้แน่แบ่งกันไปครับพี่น้องนี่ล่ะอืม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเด้อครับพี่น้องโอ้ยใจแม่นดีครับผู้เพิ่นใจดีกันเลยเนาะ ผู้เพิ่นมีแล้วผู้เพิ่นบ่ขาดบ่เขินแล้วเพิ่นก็ ใจดีใจงามหยิบยื่นมาให้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับผมขอบคุณคุณทิพวรรณนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใจบุญใจกุศลร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับผมนี่ เดี๋ยวก็สิเอาไว้แจกเด็กๆให้เด็กๆกินนะครับผมหลังจากที่ว่างๆกินข้าวกินน้ำแล้วก็แจกให้เป็นอาหารว่างให้เด็กๆได้ดีใจก็คือเด็กน้อยได้ขนมนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยามได้ขนมก็ ใจดีดีใจนะครับ ว่าได้กินขนมได้หยังก็โอ้ยดีใจเด้คือจั่งเด็กน้อยนี่ล่ะมาก็ได้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับไปแล้วบ๊ายบาย